สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เรามานอกสถานที่กันนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่หายไปนานหายไปนานอีกแล้ว แก้วชอบพูดว่าคลิปหายไปนานที่เวลาแก้วไปเที่ยวหรือว่าไปถ่าย KaewVlog อย่างเงี้ยลืมเปิดให้ดูนั่นก็คือกระเป๋านั่นเองแต่ว่าไม่ใช่กระเป๋าที่เราเพิ่งเปิดกันไปนะ อันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วกัน กระเป๋าเครื่องสำอางของแก้วเนี่ยจะพกแบบไม่มีความจริง คือพูดบ่อยมากว่าความจริงอ่ะมันไม่มีอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางแก้วนะคะ โอ้ยวิวดีไหมคะทุกคนวิวดีมากๆเลยนะคะนี่คือกระเป๋าที่แก้วพกมาในทริปนี้นะคะ เราไม่ได้มีการจัดเตรียมล่วงหน้านะ คือพอขึ้นรถมาเราก็หยิบหยิบยัดยัดยัดมาเลย แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มาดูตัวกระเป๋านะ ที่ใช้มันเป็นของ Wet and Wild ตอนที่ไปอีเวนต์แล้วเขาให้มานะ แล้วมันปิดไม่ได้ <laughs> แล้วมันใหญ่มากๆแล้วนะ คือคนจริงๆ เวลาไปไหนแค่วันเดียวเขาไม่ได้พกขนาดนี้แต่คืออีนี้คืออะไรตอนนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะถามว่าแก้วอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ เรามาเที่ยวบึงฉวาก ซึ่งอยากจะถ่าย KaewVlog ให้ทุกคนดูในจังหวัดสุพรรณบุรีว่าเขามีแบบที่เที่ยวแบบนี้นะ ให้ทุกคนได้นี้นะคะ แก้วพักที่ท่าจีนริเวอร์โฮมนะคะ โอเคช่างที่พักนะ แต่ว่ามันน่ารักมาก เราอยู่ห้องอะไรรู้ไหมห้องหมู เราเอารองเท้าเขาขึ้นมาให้ดู มันแบบเขามีกิมมิคเป็นห้องหมู ห้องไก่ ห้องนู้นห้องนี้นะคะ ตัวห้องก็น่ารักดี ใครที่อยากดูก็ไปดูที่ช่อง KaewVlog ได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า หยิบอะไรได้พูดเลยนะคะ สิ่งแรกที่พกมานั่นก็คือ Eucerin ช่วงนี้ใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็น Eucerin ล้าง makeup นะ ก็จะใช้ตัวเดียวกับรีสำลีแล้วก็ยัดมาอย่างนี้เลยของ Sister Makeup นะคะ ก็เคยเป็นใช้แล้วชอบไปแล้วเนาะ ถ้าใครที่ติดตามกัน ก็จะเป็นแป้งที่ใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นของ MTI นะคะ อันนี้ palette blush on ที่แบบพกบ่อยมาก ก็จะเป็นของ Tarte นะคะ ที่มันเป็น limited ในช่วงปี 2 ปีที่แล้วนะคะพกมาเพราะว่าช่วงนี้ใช้นางบ่อยมากๆ แล้วก็กระจกที่เคยพูดไปแล้วว่าดิฉันนั้นสอยมาจากตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์แล้วคนก็แบบฟุ้งฟิ้งแบบพอใช้ทีไรก็บอกกระจกแย่งซีน กระจกแย่งซีนมันแย่งซีนจริงๆแหละน่ารักมาถือแล้วฟุ้งฟิ้งซื้อมา150 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะมาที่อันนี้นะคะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ใช้แล้วก็พกเป็นของ SK2 นะคะ ถามว่าหมดแล้วซื้อไหมไม่ซื้อนะคะ เพราะมันแพง อันนี้เราได้มาเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกแปรงนะคะ อันนี้จะเป็นแปรงที่แบบว่าลูกรักลูก love นะคะ คือ shading contour นะของ m e l e s c a แล้วก็จะมีของ Sigma เป็นแบบนี้ไม่รู้พกมาทำไม อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะมีตัวคิ้ว press เอาไว้ปัดแก้มนะคะ ปัดดีมากจริงๆแล้วเขาเอาไว้ shading แหละ แต่ว่าเราชอบ shading แบบที่มันแน่นๆแบบนี้มากกว่าตัวแบบนุ่มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เลยเอามาปัดแก้มนะคะ ที่ดัดขนตาของเราอันนี้คือใช้ดีมากๆ แนะนำให้ซื้อนะ เป็นของ Beauty Buffet นะจ๊ะ100 กว่าบาทใช้ได้โค ตรนาน contour ที่พกมา shading highlight ก็จะมี 2 อันเนาะลูกรักลูก love Seventeen นะคะ แล้วก็จะมีตัว Wet n Wild ตัวนี้มันสีเข้มไปสำหรับแก้วนะ แต่คือถ้าวันไหนที่ต้องการ contour หนักๆแบบ เนี้ยอันนี้มากันที่โหมดงานรองพื้นนะ แก้วไม่รู้ว่าแก้วพกมาขนาดนี้เพื่ออะไรกันนะ แล้วว่ายัดมาอย่างเดียว ตัวแรกจะเป็นตัวของ Becca นะ ตัว Priming Filter ที่แบบว่าความฉ่ำความวาว ความมงลงนะคะ ความหน้าแพงนะ ก็จะเป็นอันนี้แล้วราคามันก็แพงจริงๆ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ จะเป็นตัวนี้ที่แก้วแบบว่าไลฟ์ใน Facebook ไปทาแล้วมันดีอ่ะ มันฉ่ำวาว มันเป็นงานเกาหลีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอ่านว่าซาวานะ น่าจะซาวานะจ๊ะ งานผิวหน้าของเราเนี่ยเราพก cushion มา 2 ตัวด้วยกันนะ ถูกแล้วก็แพงไม่รู้พกมาทำไมนะ อันนี้เป็นของ Q Press นะคะ ใช้ดีมากๆ แนะนำให้ไปซื้อแล้วก็มีคนซื้อตามแล้วบอกว่าดีเหมือนกันนะ แก้วใช้เป็นเบอร์ 3 เลยนะ คือเบอร์เข้มสุดของเขาเลยนะคะ ตัว Lancôme ตัวนี้นะคะ เป็น Lancôme cushion ออกใหม่ของเขา อันนี้ใช้แล้วไม่ได้รู้สึกแบบขนาดนั้น แต่ว่าเป็นงานผิวที่ผิวเบาๆ ใสๆ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะอันนี้แก้วใช้เป็นเบอร์ 2 ตัวรองพื้นนะคะ รองพื้นลูกรักลูกโปรดนะ ซื้อมาแล้วคุ้มมากๆ LA Girl Pro ตัวนี้คือหยิบใช้บ่อยมาก มันเป็นงานผิวที่งานผิวแบบธรรมชาติ ปกปิดได้กลางๆนะ คุมมันกลางๆทุกอย่างกลางๆ แต่ว่าได้ผิวที่สวย กระเป๋าเราก็เริ่มบางเบาลงแล้วนะ จริงๆแล้วกระเป๋ามันเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าเราใส่ของไม่เยอะมันก็จะพับเป็นแบบนี้ได้ มีงานแปรงที่ค้างอยู่นะคะ ก็จะมีตัวนี้แปรงไม้กวาดของ Sigma ชอบมาก ชอบเอาไว้ลงไฮไลท์นะคะ คือดีคือดีคือดีมากๆนะคะ นี้แปรงตลาดนัดนะคะ นิ่มมากใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็ใช้ค่อนข้างโอเคนะ ใช้มาสักพักแล้วขนก็ไม่ได้หลุดไม่ได้อะไร แล้วก็นิ่มราคา 170 บาท เป็นแปรงอันนี้แต่งตานะคะ พกของโซอีว่ามาเป็นแปรงแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแปรงพุ่มๆพุ่มแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบคัดกระบอกตา ต่อมาก็จะเป็นลิปมันลิปโปรดนะคะ ตัวนี้โปรดมาก Beauty Blender ที่ไม่ได้ชุบน้ำแต่ว่าชอบใช้มากๆ ใช้แบบนี้แหละไม่ได้ชุบไฮไลท์นะคะ พกมา 2 ตัวตอนนี้ Becca ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบว่าเออใช้แต่ Becca แล้วราคาเบากว่านั้นมีไหมก็มีนะ Intuit ตัวนี้นะคะ พูดบ่อยมาก คือมันก็ฉ่ำวาวได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้น Becca นะคะ ส่วนตัวนี้ Soap and Glory เพิ่งจะมา กลับมาใช้จริงๆ คือมีมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งเอามาใช้เนี่ย มันยังไม่ยุบเลยนะคะ แต่มันเป็นไฮไลท์ที่โอเคฉ่ำในระดับเบาๆ ไม่ได้แบบเนี่ยประมาณเนี้ยลืมนะคะว่าพกอันนี้มาด้วย อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของนานะคะ งานผิวนี่คือแบบพกมาเยอะมาก สกินแคร์นะคะ ช่วงนี้พกตัวนี้มานะ ตัวเดียวเลย อันนี้เป็น Yves Rocher ที่เราใช้ประจำประจำใช้แล้วชอบเมื่อเดือนที่แล้วมันหมดแล้วนะคะ ของ The Face Shop ตัวนี้ก็เลยมาแทน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแก้วเปลี่ยนสกินแคร์บ่อยมากนะ คือมีอะไรมาใหม่ก็ใช้ใช้ เพราะว่าหน้าแพ้ยาก แต่จะใช้ไปทีละตัว 2 ตัวเท่านั้น เพื่อจะให้เรารู้ว่า ถ้าเราใช้อันนี้แล้วหน้าเราเป็นยังไงเราก็ลองสังเกตดูนะอายแชโดว์ไม่ได้พกอันอื่นมาเลยนอกจากอันนี้เพราะว่าอินมากรีวิวไปแล้วนะคะอายแชโดว์29 บาทนะคะชื่อยี่ห้ออันนี้แหละอะไรแคทแคทเนี่ยแหละแล้วคือแบบมันใช้ดีจริงๆสำหรับแก้วคือแก้วชอบมากๆงานคิ้วนะคะงานคิ้วพกมาแค่2ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Intuit นะสี Dark Brown มัสคาร่าคิ้วที่แบบเพิ่งแกะมาใช้แล้วก็พกตลอดเลยช่วงนี้นะคะก็จะเป็นของ Maybelline รุ่นใหม่ของเขาที่มันเป็นหัวแบบ หัวมันแปลกๆกว่ามัสคาร่าทั่วไป เห็นไหมหัวมันแปลกมากหยิบหยิบหยิบใส่มาคือหาตัวอื่นๆไม่เจอเลยหยิบตัวนี้มาเป็น Mistine Super Black นะคะกรีดแล้วก็อยู่ทนนี่คือไปแบบบุกน้ำลุยไฟมาแล้วนะเอ้ยลุยไฟก็เวอร์ไปนะคะไปดูโลกใต้น้ำมาแล้ว ก็ยังอยู่โอเคเลยอันนี้ก็ใช้ดีที่ปัดอยู่นะคะเป็นของ Seventeen ดีแก้วเป็นคนที่พกลิปสติกนี่คือเยอะมากเวลาไปไหนทีก็หยิบหยิบมาเยอะๆนะคะไม่รู้ว่าหยิบมาทำไมและอันนี้ไม่ได้รวมกับในกระเป๋าที่พกมาไว้ถือนะอันนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางก็จะมีประมาณนี้นะคะก็จะมีตัว Baby Lip กันตายของเรานะคะเป็น Maybelline Matte 7นะ Matte 7ในตำนาน แล้วก็มี2ตัวนี้ที่จะเอามาทำ how to พรุ่งนี้นั่นก็คือตัว Oriental Princess นะคะนี่สีแบบชมพูหวานๆ Marc Jacobs เป็นลิปกลอสนะคะ2ตัวสุดท้ายนะคะในกระเป๋าของเราก็คือลิปของโยปังนั่นเองคือแก้วสวอตลองของนางไปนะคะแล้วแบบมันใช้ดีสีมันสวยมากๆนะเขามี5สีแต่แก้วพกมา2สีเท่านั้นสีดีเนื้อดีด้วยนะมันจะมีส้มอิดนะคะเบอร์ M4 กับ M2 นี่ M4 แล้วก็ M2 นะ ส้มอิดนี่สวยมากเลยอะลิปสติกโยปังนะก็หาซื้อได้ออนไลน์นะจ๊ะแก้วสวอตใน Instagram แล้วก็ Facebook Page ไปก็กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าร้างแล้วนะคะซึ่งไม่มีอะไรอยู่ในนี้แล้วเยอะมากไม่มีความจริงอยู่เลยจริงๆที่ใครถามว่าพกหมดนี่ได้ใช้หมดนี่ไหมไม่นะคะแต่มันเพื่อความสบายใจของเราในการเดินทางไปไหนก็ตามนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กันนะจ๊ะก็วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่ารู้สึกแบบเสียงคอแห้งมากๆแล้วนะคะมีอะไรไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter นะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย